เดือนตุลาคมกลางสายหมอกบางเหนือเขาผาแดง เสียงกลองจังหวะช้าๆดังลอดจากเรือนกลางหมู่บ้านชาวบ้านแต่งขาวเดินวนรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอ้ยนั่งก้มหน้าอยู่หลังฝูงชน มือกำผ้าผูกผมหยาบๆที่แม่เคยถักให้ตั้งแต่ยังเด็ก พิธีกรรมของหมู่บ้านผาแดงวนมาทุกปี หนึ่งชีวิตเพื่อความสงบของแผ่นดิน และปีนี้เอ้ยถูกเลือก เธอไม่ร้องไห้เธอไม่ขัดขืน แต่เธอวางแผนจะรอด โดยไม่รู้เลยว่าการเอาชีวิตรอดของตนจะทิ้งความเจ็บลึกลงในคนอื่นมากแค่ไหน เอื้อยออกจากหมู่บ้านในคืนเดือนแรม เธอใช้เงินเล็กน้อยที่สะสมได้ไปเช่าห้องแคบๆ และหางานที่บาร์เครื่องดื่มเล็กๆ ย่านคนทำงาน เธอรู้แค่ว่าเธอมีเวลา2 เดือน ระหว่างแก้วเหล้ากับเสียงเพลงในบาร์เธอใช้รอยยิ้มสร้างสัมพันธ์ ปล่อยคำหวานล่องลอยแต่ไม่เคยจริงใจ จนเขาเดินเข้ามา ยุทธอายุประมาณ 38 แต่งตัวเรียบร้อยแต่มีรอยยับของชีวิตติดตามตัว เขามักมาคนเดียวสั่งเหล้าเงียบๆ และมองเอ้ยนานกว่าคนอื่น เธอชื่ออะไร เอ้ยข้าเธอตอบยิ้มบางๆ ไม่ให้รู้ว่าเธอจดจำชื่อเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาแล้ว ยุทธไม่พูดถึงครอบครัวเลย เอ้ยก็ไม่เคยถามเธอไม่อยากรู้ แต่ในอีกฟากหนึ่งของเมืองมีหญิงคนหนึ่งชื่อดาที่รอเขากลับบ้านทุกค่ำคืน ดาเป็นแม่บ้านเธอดูแลลูกชายคนเดียวของทั้งคู่น้องต้นวัย6 ขวบที่กำลังซ้อมละครของโรงเรียนเพื่อแสดงวันพ่อ ยุทธไม่เคยกลับมาตามเวลาดาเตรียมกับข้าวไว้แล้วเก็บเข้าตู้เสมอ รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่แต่แฝงเศร้าในแววตา พ่อจะมาดูผมไหมแม่ ลูกชายถามทุกคืน มาแน่นอนลูกเขาสัญญาแล้วไง เธอยิ้มให้ลูก แต่ไม่เคยมองมือถือที่ไร้สายเข้า เธอยังรักเขาและเธอให้อภัยเสมอ ยุทธติดเอ้ยมากขึ้นเขาเริ่มมาทุกคืนแม้เธอไม่เคยเอื้อนเอ่ยความรักเธอก็ทำให้เขาเชื่อ เธอพาเขาไปเดินตลาดกินข้าวร้านข้างทางหัวเราะง่ายๆ และชวนคุยเรื่องฝันในวัยเด็ก ยุทธรู้สึกเหมือนได้หายใจได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่มีคำตำหนิไม่มีความรับผิดชอบ เมื่อเอ้ยบอกว่าอยากพาเขาไปเที่ยวหมู่บ้านที่สงบ และเงียบเขารีบตอบตกลง เราไปแค่2 วันเนอะพี่จะได้ผ่อนคลายก่อนกลับไปเจอโลกจริง ยุทธเดินตามเอ้ยขึ้นเขาด้วยรอยยิ้มและความตื่นเต้น หมู่บ้านเงียบผิดธรรมชาติบ้านเรือนไม้เก่าเรียงรายไร้เสียงหมาเห่าชาวบ้านมองเขาด้วยแววตาที่เขาไม่เข้าใจ คนแถวนี้ไม่ค่อยชินกับคนนอกหรอก เอ้ยอธิบายเบาๆ เขาเชื่อทุกคำแม้ในใจจะเริ่มอึดอัด คืนนั้น เขานอนในกระท่อมไม้กับเธอเอ้ยหลับเร็วแต่ยุดกลับตาค้าง เขารู้สึกเหมือนมีเสียงเดินวนรอบกระท่อมตลอดคืน เช้ารุ่งขึ้นหมอกปกคลุมทั่วหมู่บ้านเขาเดินไปตามทางดินคนเดียว มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แท่นหินวงกลมกลางลานเถาวัลย์รัดรอบเสาไม้ แผ่นยันติดต้นไม้และกลิ่นบางอย่างที่เหมือนเผาไม้สด ตอนเย็นเอ้ยเข้ามาหาเขามือเย็นผิดปกติ พี่เคยมีลูกไหม เธอถามกระทันหัน ยุทธชะงักเหมือนโดนฟันเฉือนกลางใจ มี ลูกชายคนหนึ่งเขาแสดงละครวันนี้ด้วยแต่พี่ไม่ได้ไป เขานิ่ง พี่สัญญากับเขาไว้ เขานั่งเงียบอยู่นานก่อนจะหันมาถาม ทำไมเธอถึงพาฉันมาที่นี่จริงๆ เอ้ย เธอไม่ตอบ รุ่งสางของวันที่สามเสียงกลองดังจากใจกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านรวมตัวสวมชุดขาวเสาไม้ถูกปักตั้งตรงกลางแท่นไฟ ยุทธถูกมัดไว้แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเธอทำอย่างไร เขาร้องเรียกชื่อเอ้ยถามซ้ำๆทั้งน้ำตา ทำไมเธอถึงหลอกฉัน เอ้ยยืนเงียบน้ำตาไหลแต่ไม่พูดอะไร เปลวไฟเริ่มลามเขาร้องลั่น ลูกกูเมียกู เขารออยู่ เสียงร้องสะท้อนทั้งหุบเขาสะเตือนใจแม้แต่ผู้จุดไฟ แต่ไม่มีใครหยุด ในโรงเรียนเล็กๆกลางเมืองเด็กชายตัวเล็กๆยืนหลังเวทีมือถือภาพวาดที่เขาวาดเองเพื่อให้พ่อมา เขามองจากม่านเห็นแต่เก้าอี้ว่าง แม่พ่อยังไม่มาเหรอ ดายิ้มจางๆกอดลูกแน่น พ่อคงติดธุระใหญ่โตลูก แต่แม่อยู่ตรงนี้นะ ละครเปิดม่าน บทพูดแรกของเด็กชายคือ พ่อครับผมเก่งไหม เสียงเด็กดังสะท้อนกลางเวทีที่ไร้เงาคนที่เขารอ เอ้ยนั่งมองเถ้ากองไฟเธอรอดชีวิต แต่ข้างในเธอเหมือนตายไปบางส่วน เธอไม่รู้จักภรรยาของเขาไม่รู้จักลูกชายของเขา เธอแค่เลือกผู้ชายคนหนึ่งจากความประมาทของเขาเอง แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว คนที่ถูกเผาไม่ใช่แค่หนึ่งร่าง แต่เป็นทั้งครอบครัวที่รอคนคนหนึ่งกลับไปตามสัญญา หลายเดือนหลังพิธีเผาเสียงกลองเงียบไปแล้วนานนัก แต่โชคชะตาไม่เคยหยุดหมุน ชายหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างสูงโปร่งผิวขาวสะอาดมีรอยยิ้มไว้ใจได้ปรากฏตัวในเมือง เขาไม่ทำงานประจำแต่งตัวดีมักมานั่งจิบกาแฟร้านเดิมทุกวันยิ้มทักทายเจ้าของร้าน หญิงวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตเงียบๆกับความเหงา น้องมาจากไหนเหรอ เธอถามด้วยรอยยิ้ม เขาตอบเรียบ ๆ แต่จริงใจ ผาจันครับ หมู่บ้านเงียบ ๆ บนเขา ไกลจากที่นี่มากเลย แต่สวยมากนะ ผมว่าจะชวนพี่ไปดูด้วยกันสักครั้ง